กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ย อยู่กับน้องแร็พเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมาไวนิดนึง กะแลงๆ อยู่พี่น้อง กะบ่ไวปานใดเนาะ พอดีมาอยู่นำลูกกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เบิ่งดูบ่ เสียงเพลงกะอยู่ร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะ แร็พเตอร์ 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 เป็นหยัง เป็นหยัง หึ เป็นหยังลูก เป็นหยังเด้ หึ หยัง กินจี้บ่ จี้บ่ หึ ดิ้นเก่งๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ให้ได้บัด แม่เพิ่นบ่อยู่ แม่เพิ่นไป ออกไป โอ้ย บ่ บ่ แม่เพิ่นออกไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ น่ะ แม่เพิ่นออกไปธุระ อยู่นำพ่อก่อนเนาะ เสียงเพลงรบกวนหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงพี่น้อง มีร้านอาหารเนาะ ก็คือบ่าวยาวได้เคยเว้าไปหลายเทื่อแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนอยู่นี่เนาะ อยู่นี่ละม่วนเนาะลูกเนาะ นี่ละม่วนบ่ลูกบ่ ฮะ ม่วนเนาะลูกเนาะ กินจุ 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 แม่เพิ่นไปธุระอยู่นำพ่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อากาศตอนแลงๆ ดีพี่น้องเอ้ย เย็นดีเนาะ อยู่กับน้องแร็พเตอร์สองคนเนาะ <laughs> พอดีเดินทางมาแต่เวียกพุ้นแหละพี่น้องเนาะ มาแต่หาทางน้องต้าเพิ่นพุ้นแหละเนาะ อ้าว เพลงเนาะพี่น้องเนาะ คำคือเพิ่นฮ้องอันน่ะ อันนั้นร้องสดนั่นได้อยู่พี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปก็ถ่ายยากพี่น้องเนาะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ น้ำตึมจั๊วะจั๊วะจั๊วะอะไรพวกนั้น กินเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ตุกเต้าหนึ่งมันมีอยู่สี่ออนเนาะพี่น้องเนาะ กินกลางคืนนี่ห่วย แปดพุ้นไปจัก บ่าวยาวคิดว่า ข้าวเดียวเบิด ข้าวเดียวเบิดพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ หือ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ กินนมหลายได้กินหลายบ่เจ้าน่ะฮะ เอ้ยเนาะ กินเก่งหลายพอบ่มีเงินเด้หาบ่ทันเด้นี่เนาะ <laughs> กินเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะมันนมนี่ ไผละมาล่ะ คนบ่ เอามาใส่อูโยกบาดนี้ โยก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 บ่ได้วะ เอาท่าเนาะสาม เด้อ สามแม่เพิ่นมา แต่ เอ้ย กกบ่ลงมา ดีดเก่งเก่งอย่างทำได้ดีนี่เนาะ กินบ่อิ่มบ่จักกินนี่เนาะเอาเนี่ย กินหลายเห็นบ่พี่น้อง ว่าเรื่องกินนี่ เรื่องกินหลายไว้ใจข้อย กินหลายคนกินหลายนะเนาะ อยากให้อุ้มเลยนี่พี่น้องเอ้ย ติดมือเลย อ้าว ผู้หนึ่งเมื่อผู้หนึ่งไป <laughs> อิหยังไง <coughs> ถ่ายด่านออกข้างนอกไม่ใช่วะ
หัวก็บ่เคยซื้อมา
<laughs> ม่วนพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนเนาะ โอ้ยไม่เฒ่ามาแล้ว
เรื่องเขาไป
หึ
ไปซื้อไก่มาปิ้งกินกับตำถั่ว โอเค
ซ่าหัวม่วนบ่บ่ได้พ้อกันบ่
ซาหัวบ่
เออ
เหม็นเลยแหละโอ้ เหม็นเน่า
<laughs> เห็นหน้าบ่รู้วะ เอ้ย ฮะ เฮามายังบ่เห็นมันอยู่ มาทันได้เห็นเนาะ ພໍດີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃກ້ໆກັບຮ້ານຄ້າ ຮ້ານຄ້າ. ມັກໄດ້ເຮັດຊີ້ນະ ມີແຕ່ເບິດຄືນຄັນເຮັດຊີ້ນະ.
ລວງເອົາດອກມາໃຫ້.
ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ ມີໂອນ ມີໂອນເນາະເຕີເນາະ ມີໂອນ ມີໂອນເນາະ ມີໂອນເນາະລູກເນາະ. ຊື້ນົມ ຊື້ນົມນະເນາະ. ຢູ່ໃກ້ໆກັບຮ້ານຄ້າປີ້ງແບ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕະອະອາ. ເຂົ້າໃນເຮືອນ ເຂົ້າໃນເຮືອນ. ຮະ ມາຫາມບໍ່? ມາອາບກໍໄດ້ມັ້ງ.
ໄຟຈີ ມັນບໍ່ແຈ້ງ ທົ່ວຕາ ເຂົາບັງໄຟ
ໄດ້ລະ.
ຈີ ໄປນີ້ ຮະ
ວ່າ
ໄປນີ້
ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່? ວ່າແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຢາກມາບໍ່? ບໍ່ມາບໍ່? ບໍ່ມາຫານ້ອງບໍ່? ຮະ?
ມາແຕ່
ໄຂ່ຜູ້ດາກນີ້
<laughs> ມາດົກວະ ເອີຍ ເອີຍ ມາອຸ້ມເລີຍຄືດຽວແລ້ວກໍໄປເນາະລູກເນາະ. ໄປໄວແທ້ ອຸ້ມຂ້ອຍເຫິງດີກວ່າຊະເນາະ ອຸ້ມຂ້ອຍເຫິງດີກວ່າເນາະລູກເນາະ. ເນ່ຍ ເນ່ຍ ນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢ່າໄຫ້ ຢ່າໄຫ້. ໄຫ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນນົມນີ້ເກັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນີ້ ຖ້າວ່າກິນນົມນີ້ເກັ່ງຂະໜາດ. ເກັ່ງ ທຳໄດ້ກິນລະ. ນັ້ນ. ສຽງເພງພີ່ນ້ອງກຳລັງຕຶງຕຳຕຶງຕຳຢູ່ເນາະ. ອັດຄລິບຢູ່ເຮືອນນີ້ ໂອ້ຍ ມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ເປີດຄລິບໃດມາກໍມີແຕ່ເພງມ່ວນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກິນດອກ ກິນ ກິນ. ກິນເກັ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຕື່ນນີ້ຕີ 4 ຕີ 3 ພີ່ນ້ອງ ໃນຕອນນີ້ເວີຍ ຕື່ນມາໄປວຽກເມື່ອຍ บ่าวยาวກໍໄດ້ ຢາກນອນ <laughs> ຢາກນອນເລີຍກໍອົດເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອົດເອົານີ້ແຫຼະນະລູກເນາະ ອົດເອົານີ້ແຫຼະນະລູກເນາະ ເອີຍ ອົດເອົານີ້ແຫຼະ ຢ້ານຄົນບໍ່ມີນົມກິນເນາະ. ແຊບບໍ່? ບາງເທື່ອກໍຈັບເອົາເອງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທັນໃຈ. ນີ້ ເຮັດປານເພິ່ນເຫັນ ເຮີ້ຍ ເຈົ້າເຫັນຢູ່ບໍ່? ບັກຫຼ້າເຫັນບໍ່? ຮະ? ບັກຫຼ້າເຫັນຢູ່ບໍ່? ບໍ່ຮູ້ບໍ່? ຮະ? ເອົາ ພີ່ນ້ອງກັນເນາະ ເປັນຊ່ວງແລງໆ ທາງແມ່ທອງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນເຮັດແນວຢູ່ແນວກິນ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງເດ້ກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນແລງນະແມ່ນທັງແມ່ເຖົ້າເນາະ ແມ່ຍາຍ ມາແຕ່ເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄົນໃນເຮືອນໃນຊານນີ້ເພິ່ນຍັງເຮັດວຽກເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສ່ວນນ້ອງສາວກໍໄປຂາຍເຄື່ອງຢູ່ຮ້ານ ຕອນແລງກໍແມ່ນມາເນາະ ບາງເທື່ອກໍມາກິນເຂົ້າ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ບາງເທື່ອກໍກິນຢູ່ເຮືອນ ນັ້ນເທື່ອກໍມາ. ຫຼັກໆກໍມີແຕ່ສາວເພງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຍາວກໍເລີຍພໍດີໄປຫາທາງນ້ອງຕ້າເພິ່ນມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍທາງຜ່ານມາພໍດີ ແລ້ວບ່າວຍາວເລີຍລົງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລົງເລີຍ. ແຊບບໍ່? ຮະ? ແຊບບໍ່? ແຊບມັນແຫຼະເນາະ. ມັນກໍກຳໄດ້ກິນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິເບິດແຫຼະກິນນີ້ເນາະ. ຊົງໃໝ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊົງໃໝ່ເດ້ນີ້ນະ. ໃຜລ້ຽງໄຫວບໍ່ໂດ ບາດນີ້ບໍ່ຮູ້ບໍ່. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່ລູກ? ຫືມ? ແຊບບໍ່? ນ່ະ น่ะ เอ้า โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่บ่าวยาวสิขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเนาะ ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะพี่น้องเด้อเนาะ หมาน้อยบ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้ทางน้องแร็พเตอร์เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ชีวิตประจำวันของน้องเตอร์ พอได้ค่านม ค่าแพมเพิร์สพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮักน้องแร็พเตอร์ได้หน่อย ใครฮักกันโดนนานๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ สบายดี บ๊ายบายพี่น้อง